อืม ของมาส่งแล้วครับ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย หึ อ้าวเฮ้ยเลบอนเลบอนดูสิทำไมรถเรามันเป็นอย่างเงี้ยสีมันลอกหมดแล้วอ่ะ อืมฮะ เฮ้ยจริงด้วยไอคิวเฮ้ยทำยังไงดีคันนี้ก็รถ
ทำอะไรกันอะ
ครับ
ทำอะไรกันครับ
ก็ตอนนี้กำลังเล่นรถครับแต่แต่ป้าดูสิเห็นไหมอันนี้มันโดนขูดด้วยอ่ะเนี่ย
เล่นรถเหรอ อ้าวมันถลอกนี่
ก็เหมือนแบบมันทับกันอ่ะป้าแล้วคันอื่นๆก็มีแบบถลอกมีสีลอกอ่ะป้า
อ๋อ นี่พ่อจะบอกอะไรให้เราซื้อมาเยอะเห็นไหม แล้วพอมันเต็มเนี่ยเวลาวางเห็นไหมพอมันทับกันมันมีน้ำหนักเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะขูดกันเนี่ยเห็นไหม แล้วเวลาที่เราแบบจะลื้อหาเนี่ยปะเราลื้ออย่างเงี้ย เนี่ยมันยกขึ้นมามันก็เลยขูดกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเลยเป็นปัญหาที่คิวกับเลบอนคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละวันนี้พ่อมีตัวช่วย
หึ
อ่าพ่อจะมีตัวช่วยทำให้ต่อไปเนี้ยเราจะ รถเราจะสีไม่ถลอกเพราะว่ารถมันจะมาขูดกันใช่ไหมเราต้องเอามันแยกกัน
เฮ้ย
อ่าแล้วจะทำให้รถเราสวยขึ้น และที่สำคัญจะทำให้เราหารถได้ง่ายขึ้น
เฮ้ย โหขนาดนั้นเลยเหรอบ้า
อ่า โอเคพ่อสั่งมาแล้วที่เก็บรถ Hot Wheels
เฮ้ย
อ่า หนึ่งเลยที่เราเจอเหตุการณ์นี้คือเป็นไง รถมันกองทับกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปเนี่ย เราเอารถมาวางนี่ของใครของมัน
เฮ้ยมันเหมือนเป็นช่องๆเลยเนี่ย
ถูกต้องมันก็จะทำให้รถเนี่ยไม่ชนกันรู้ไหมครับ แล้วเวลาเรามองจะเอารถคันไหนมันก็หยิบหาง่ายขึ้น
เฮ้ยแถม
และที่สำคัญยัง สวยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันเท่มากเลยอ่ะ
อ่าแล้วทำให้เรามีความเป็นระเบียบมากขึ้นนี่ตัวอะคริลิกมีเปิดปิดได้ด้วย
เฮ้ย ปล่อยอย่างนี้อย่างเท่เลยอ่ะเลบอน
อ่าอะไรอย่างนี้พ่อจะเอาไปติดตั้งใส่กำแพงแล้วเดี๋ยวเราเอารถมาเรียงใส่นี่กันโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคป่ะตามพ่อมา
ไป้า
โอเคขั้นแรกเราก็ต้องมาดูตำแหน่งก่อนนะครับว่าเราจะติดไว้ตรงไหนอ่าเพื่อนๆที่เล่น
อ๋อ
Hot Wheels อยู่อยากจะทำแบบนี้ก็เอาไปทำได้อันนี้สั่งได้อันเนี้ยสั่งมาประมาณเจ็ดร้อยโอเคขั้นแรกช่วยพ่อจับไว้คิวกับบอลจับตรงนี้
อืม ได้ครับ
จับไว้ โอเค อีกข้างหนึ่ง
หึ
มาดูระดับน้ำก่อน นี่วิธีดูระดับน้ำเนี่ย เห็นไหม
แล้วให้ฟองฟองอยู่ตรงกลางเหรอครับ
ใช่ฟองตรงกลางแบบนี้ก็คือ
เข้ากันแล้ว
เท่ากันแล้วโอเค อ่า โอเค โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อย
แค่นี้เสร็จเลยเหรอป๊า
ใช่เนี่ยเราก็ เปิดนี่ปุ๊บอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะที่วางรถของเรา
อย่างดีอ่ะ
โอเคอ่ะงั้นเราก็มาเรียงรถเลย
เอามาร้อยคัน
ให้พ่อช่วยเรียงหุย คันนี้อะไรเนี่ยโหเป็นรถออปติมัสหรอ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพ่อรถออปติมัสคันแรกมาเรียงเลยปุ๊บ นี่ได้แล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวว่าคันไหนมา
นี่ วุบ วุบ
เฮ้ยคันนี้เหมือนกันเลยเนี่ยพ่อดูสิ รถฝาแฝดเหรอ อ๋อรถแตง
ไม่ครับเราแกะมาสองอันน่ะ
โอเค อ่าเรียงเลย
เราหันไปทางไหนครับ
หันไปทางเดียวกันหรือทางไหนก็ได้
โอ้ อ้าวเราไม่เรียง
เฮ้ยมีรถนี่ด้วยเหรอ
เอานี่ไว้ตรงนี้เลย
ไหนดูสิหุย
ไม่ต้องเรียงเป็นสีเรนโบว์หรอ
อันนี้รถเหลืองรถอวกาศเหรอ อ่าเรียงเนี่ยเห็นไหมมันก็ใส่ได้พอดีเลย
เนี่ยครับ
ผมมีฟอร์มูล่าวันด้วยขอดูหน่อยสิ
ว่าวันนี้
อันนี้เป็นฟอร์มูล่าวันนะครับโอเค
อันนี้ลาโบกินี่
ไหนลัมโบกินี่ โอเคครับใส่ไป
รถที่ผมชอบที่สุด
ไหนรถไหนชอบที่สุดผมชอบคันนี้ที่สุดนะครับ
ใช่
ฟอร์มูล่าวันเลยเนี่ย
ฮะผมว่าวันเหรออู้สิโคที่
โอเคครับใส่ไป อ่าสิบคันแล้ว
รถมังกร
หูยคันนี้สวยอะ เฮ้ยเนี่ยนี่พ่อเลี้ยงเอง ไหนพ่อดูคันสีอุ้ย นี่ฮอตวิวรถอะไรเนี่ยคิว
ไหนครับ
หูนี่มันเหมือนรถแบบ
มัน
รถแบบรถลุยเลยอะอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบแนวรถแบบไปขับแบบเล่นในทะเลทรายอันนี้รถอะไรก็ไม่รู้
ไหนดูสิ
นี่ครับ
อ๋อโอเค หาเรียงซะ โอเคครับตอนนี้คิวกับเลบอนก็กำลังเรียงรถใส่ ชั้นวางเก็บรถ Hot Wheels นะครับ เก็บได้ถึงชั้นละห้าสิบ
อันนี้
เราก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยคันครับว้าวคันนี้สีม่วงสวยจัง อุ้ยสวยสวยคันนี้สวย
เนี่ยเอาคันนี้ไป
มาเลย
คันนี้แล้วก็คันนี้
ในวันมันชอบหันหน้าไปคนละทาง
เหมือนเวลาเขาใส่เสื้อผ้า
เนี่ยถูกทาง
อันนี้เอาไว้ตรงนี้ นี่
อุ้ยคันนี้สวยอะ
ทำไม
นี่แต่ว่าอันนี้แปลกที่สุดในโลก
โอเคครับ ไหนพ่อดูที่เอาไปใส่ฮอตวิวมีรถเข็นแบบนี้ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โหสวยขึ้นเยอะเลยอะ
อืม
ในบอลนี่เอาผิดข้างอีกแล้ว
<laughs> อะไรของเขาคุณ โอ้ยบอกว่าให้เรียงให้ดูคุณต้องดูทิศทางสิเนี่ยว่าเขาเรียงแดงมาอย่างนี้
ในบอลเขาจะเป็นชอบคนที่แบบเรียงแปลกแหวกแนว ถ้าเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวอะไรอีกก็บอกได้ใช่ไหม
แล้วผมไม่อยากเลี้ยง ผมไม่อยากเลี้ยงสีเรนโบว์
เพราะว่านี่ห้องห้องปืนของเราก็เสร็จแล้วนะถ้าอยากให้เรารีวิวห้องปืนก็คอมเมนต์มาใช่ไหมคิว
ใช่ ใช่แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย
ว่าให้เรารีวิวห้องปืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาป้าย Hot Wheels มาแปะตรงนี้นะ
อ๋อ
อ่า
จิ้งจกครับ
จิ้งจกอะไรมันไดโนเสาร์
อ้าวไดโนเสาร์เหรอ
นี่มันคันโปรดของพ่อเลยนะไอตัวไดโนเสาร์เนี่ย
ทำไมคิมมองเป็นจิ้งจกอยู่คนเดียวเลย
ไดโนเสาร์นี่ไงมีอ้าปาก
อ้าว
นี่ห้าสิบคันเรียบร้อยแล้ว
ไม่ชอบวิวก็ใส่ไม่ได้
ว้ายนี่ฮอตวิว
อ่าอีกห้าสิบคันคัดมาแล้วคันโปรดของพ่อรถประแจ
มันแดงไว้แถบนี้
เอารถประแจไปใส่ด้วย
โอ้อันนี้ใส่ไม่ได้
ฝากใส่รถประแจหน่อยครับ
แล้วประแจก็คืออยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อคิดจะเรียงสีเลยเหรอ
ชึบ ใช่
อันนี้ก็คือไม่มีล้อนะแต่แรง
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ยล้อนิดเดียวแต่แรง
อันนี้แรงมากแรงมาก
อ๋อนี่มันเป็นรถคล้ายๆรถซูเปอร์แมนนะนี่มันเป็นล้อเล็ก
คือแบบมันล้อเล็กๆแต่แรงอะครับ
ๆอ๋อ
อันนี้อันนี้เวลาแบบเจอเจอคนอุบัติเหตุเปิดเปิดก่อนเปิด
พอเปิดประตูได้ด้วย
ใช่
โอเคครับไป
แล้วพอปิดปุ๊บหนีบมือเลย
นี่อันนี้ นี่
เอาไป
เรือดำน้ำลุงตู่ท่านผู้ชม
เบาเบา
เรือลำน้ำใครนะ
อันนี้เรือดำน้ำทุกคน
เลบอนบอกเรือลำน้ำใครเมื่อกี้
เรือดำน้ำลุงตู่
เลบอนนี่นึกว่าลุงตู่เป็นญาติตัวเองจริงๆเหรอ
ก็เราเรียกลุงอะครับ
ไม่ใช่เขาก็เรียกลุงทั้งประเทศเลยเพราะเขาเป็นลุงอ่ะ เออ ไม่ใช่ญาติเรานะโอเค โอเค
เรียบร้อย
เฮ้ยพ่อชอบสองคันเนี้ย
มาครับได้เลย
เฮ้ยรถเหลืองสวยมากเลยอ่ะ สวยสวยสวย
นี่ก็ สวยอ่ะ เฮ้ยนี่มันรถอะไรเนี่ยครับทุกคน
ไหนลูก
นี่ มีอะไรครับ
อ๋อมันเหมือนรถบัมป์ไงเนี่ยมีเสาอากาศเวลาขับ เนี่ยเหมือนรถบัมป์เลย
อ๋ อใช่
รถบัสที่ดรีมเวิลด์
พูดอีกก็ถูกอีก
อืม
นี่ครับอันนี้มันมีเขียนว่า Hot Wheels ด้วยโคตรเท่
เขียนตรงหางนี่เหรอ โอเคครับ
ก็เดี๋ยวผมจะเรียงเป็นแนวโทนสีครับแบบแดงส้มแล้วก็เหลืองอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
อ่าแล้วบองก็มาช่วยด้วย
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูหนึ่งร้อยคันแบบอย่างสวยพอวางเสร็จแล้ว
ดีไหมชั้นวาง Hot Wheels
ดีครับ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
เต็มสิบได้ประมาณเก้าจุดเก้า
เต็มสิบให้สิบเลย
อ๋อก็จุดเก้าให้สิบใช่ไหมข้อดีของมันคืออะไรบ้างไอคิวคนละข้อ
ก็มันสวยครับมันสวยเห็นไหมเนี่ยสวยมาก
อ๋อได้ความสวยงาม
ใช่ครับ
อะไรบอลของเลบอน
ก็คือตรงเนี้ยตอนเราเก็บอะไรอ่ะมันก็ดูเรียบร้อยแล้วพอเราจะหารถเลยแล้วก็อ๋อนี่เราเจอแล้วเนี่ย
อ๋อของอันนี้คือได้ความเรียบร้อยแล้วมันทำให้เรามีระเบียบแล้วหาง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกคิว
แล้วก็อันเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยมันพอนอกจากมันสวยหาง่ายแล้วเนี่ยมันก็ยังทำให้เรารู้จักมีระเบียบและสมมุติแบบอาสมมติรถหายไปคันหนึ่งอ๋อเราก็รู้เลยเนี่ยเห็นไหมว่าอ้าวคันนี้หายแต่ถ้าเกิดว่าเราวางรวมเกาะในกล่องเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ
นี่ก็คือเป็นช่องๆเลย
ความคิดเลบอน
ข้อ ข้อต่อมา
อืม
มันก็แบบนอกจากสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ดูแบบว่า ผมก็รู้สึกเหมือนไอคิวอ่ะ
เหมือนเขา ก็คือที่อธิบายมาคือคิดเหมือนเขาเลย
ใช่
มีอีกไหมล่ะ
ก็ที่แบบตอนมันหายไปอ่ะ
แต่มันเท่นะ
อ๋อมันสวย
มันก็มีระเบียบตอนมันหายไปเราก็รู้อ่ะ
อ๋อก็คือตอบเหมือนเขาเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
มันยืดอายุการใช้งาน
อ๋อ
เพราะว่ามันจะทำให้รถเรา
ใช่ใช่ใช่ ไม่ขูด
สีไม่ถลอกล้อทับกันอาจจะทำให้ล้อบิ่นล้อหักล้อแบบแรงกดทับให้ล้อมันหลุดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะยืดอายุการใช้งาน
อ๋อ ก็จริงนะก็คืออ๋อ
อ่า
ยังไงครับ
ผมนึกไอเดียออกแล้ว
อ่ายังไงยังไง
ก็คือสิ่งที่ผมชอบเนี่ย
อืม
ตอนตอนที่มันมันจะยืดอายุการใช้งานก็คือ
อืม
ตอนถ้าเราเอาวางใน
เออเดี๋ยวครับกระโถนไหมครับ
ไม่ครับผมกลืนไปแล้ว
โอเคไปแล้วโอเคครับอ่ะต่อต่อต่อ
น่าตัวตัวตัว
ก็คือมันยืดนอกจากยืดอายุการใช้งานแล้วเนี่ย
อ่า
ยังไงครับ
แล้วก็คือตอนนอกคือตอนเราวางในกล่องอ่ะมันก็ แบบถ้าอยู่ข้างล่างสุดมันก็จะล้อแตกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็เหมือนที่พ่อพูดอะดิ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็ใช่ไง
จะพูดซ้ำทำไมเหรอเออนึกว่ามีข้อใหม่ๆโอเค
เออ
ก็ประมาณนี้นี่ก็คือที่เก็บรถ Hot Wheels ที่พ่อกอล์ฟเตรียมให้คิวกับเลบอนครับ
ใช่
ต่อไปนี้หนูก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ใช
ค่รับ
โคตรดีอ่ะครับ
โอเคแล้วมันยังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ชั้นบนสุดเราปิดเพื่อกันฝุ่นได้ด้วย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราทำพิธี
ชั้นล่างก็ปิดได้
จิบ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 
โอเค
ปึ๊บ
นี่
นี
อ่า
ฝาปิด
่
ทุกคนทุก
แล้ว
มันก็จะดูปิดแล้วเป็นไง
คน
สวยงามแล้วอีกอย่างหนึ่งใช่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 มันก็จะแบบให้ฝุ่นไม่เข้าด้วยนี่
อ่า อ่านั่นแหละให้ฝุ่นเข้าไม่ได้
มันเหมือนแบบโมเดลรถวางตั้งโชว์อะ
ใช่แล้ว
อืมแล้วตอนบอกแล้วตอนเราจะหยิบรถอะไรแล้วก็ดึงขึ้นทีละชั้นอ่ะชั้นนี้อ่ะเราก็หยิบไปอย่างเงี้ย
ไอ้คิวหยิบคันนี้อะไรอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยว
แล้ว
อ๋อ
แบบนี้เพื่อไปแล้วมันอยู่ชั้นบนสุดก็ให้คิวเปิดให้
โอเคถือว่าแจ่มเลยใช่ไหม
ถือว่าดิบเลยครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆใครเล่น
บอกเลย
Hot Wheels ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเนาะ
ใช่ครับก็คือ
ถ้าถ้าอยากแบบ
ยังไง
เฮ้ยอยากมีที่เก็บอะรถไม่อยากขูดกันอะโหรถมันเยอะอะมันจะทำยังไงดีอะก็ บอกเรามาได้นะ
ไม่ใช่ก็สั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ร้านนี้เราสั่งจาก
เดี๋ยวนึง
Shopee โอเคโอเค
ก็คือใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก อิคคิว
บอน
FamilyFun สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคครับ
เย้ฮอตวิวของเรา